ทำไมอะ
วันนี้เขาจะมีการแข่งขัน battle rap กัน
ที่ไหนอะพี่
เฮ้ยแถวนี้แหละนี่แหละนี่แหละ
ตรงนี้เลยนะ
รอเลยรอเลย
ส่วนไอ้คอมเดินนำหน้า ส่วนไอ้คอมเดินนำหน้า
และไอ้แจ๊ดเพื่อนยายเดินตามตูดเฮ้ย
มีเงินแล้วอยู่2 บาท
เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยว มุกกูซ้อม
ไม่เอา เฮ้ยไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไอ้แจ๊ดใครออกก่อนก็เล่นก่อนสิไม่เกี่ยวมึงนี่เหี้ยนะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กูซ้อมกัน3 เที่ยว
ไม่เอาไม่เอา
แต่ซ้อมดังไม่ได้เลยพวกนี้
ตาย
เอเกเอหนุ่ยเดินนำหน้า
โยเฮ
พี่หนุ่ยเดินนำหน้า
ส่วนตักน้องยาเดินตามตูด
นี่เขาซ้อมแล้วเหรอ
โอ๊ย
เอาแม่คนนั้นใส่เสื้อสีขาวเอาแม่คนนั้นละใส่เสื้อสีขาว
คอยาวไปคออุด
ไม่ต้องพูด
ใส่เสื้อสีขาว
แม่คนนั้นนั่งคอยาวเป็นคออูด
แม่คนนั้นใส่เสื้อสีส้มแม่คนนั้นละใส่เสื้อสีส้ม
แม่คนนั้นควักนมให้ลูกดูด
แม่คนนั้นจะมาจะขึ้น แม่คนนั้นแบบก็คำมาขึ้น
ไม่ได้มาขึ้นแต่มาขำจินจุ้ง
แม่คนนั้นกับ แม่คนนั้นกับ